มันเป็นความรู้สึก ที่ไม่สามารถจะบรรยายออกมาได้หมด มันเป็น1 ปีที่สั้นเหลือเกินนะครับ ก็จะสวัสดีปีใหม่ ปีกระต่าย แต่บ้านเรา ไม่มีกระต่ายแล้ว
หลังจากที่เรารณรงค์เรื่องหยุดสูญเสียหยุดรถให้คนข้ามนะครับ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายเรื่องเลยนะครับอันที่1เลยก็คือทางม้าลายเนี่ยตอนนี้มีการขีดสีตีเส้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับมีการดูแลรักษา มีการเพิ่มจำนวนของทางม้าลาย เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดเนี่ยนะครับอันที่2ก็คือเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดจากทางข้าม เรามีการเก็บข้อมูลไว้ย้อนหลังนะครับเรามาเปรียบเทียบดูเนี่ยพบสถิติว่ามันมีความลดลงนะครับก็แสดงว่าประสิทธิภาพของการรณรงค์เราได้ใช้ได้นะครับ เรื่องความปลอดภัยทางถนนเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับต้นที่สสเรามาทำงานอย่างเข้มแข็งเราต้องทำร่วมกับราชการภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะครับเรามาทำเนี่ยเพราะว่าเรามีข้อมูลวิชาการจะเห็นว่าเรามีสถิตินะครับมีการเก็บข้อมูลมีการศึกษาวิจัยเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่สสเราเน้นว่ามันต้องมีฐานความรู้อันที่2ความรู้นี้ต้องไปผลักเป็นนโยบายนะฮะกฎหมายกฎระเบียบออกมาเนี่ยเรามีการประเมินตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่คนจะรู้จักเราก็คือ การสื่อสารประชาสัมพันธ์เรามีคลิปวิดีโอมีรูปแบบการสื่อสารที่ตรงใจเพราะพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาอยู่ที่เราจะนึกอะไรจะสื่อสารมันมาจากงานวิชาการ และสิ่งที่เราอยากจะเกิดผลักดันให้เกิดขึ้นจริงนะฮะแต่ทั้งนี้ครับเราต้องทำให้ประชาชนน่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ในการที่จะปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ รู้ซึ้งถึงความสำคัญของความปลอดภัยในท้องถนนนะครับช่วยสอนลูกสอนหลานพวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำต่อเพราะว่าถ้าเราหยุดการรณรงค์หยุดการทำงานเนี่ยบางทีเหตุการณ์ต่างๆก็อาจจะกลับได้อีกครับ
การรณรงค์ต่อมาเนี่ยก็จะ ช่วยทำให้มีการย้ำเตือนให้เรา รำลึก ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็คำนึงถึงปลอดภัยมากขึ้น การรณรงค์ก็อยากจะส่งเสียงไปถึงทุกๆคนไม่ใช่แค่ คนที่อยู่ใน บริเวณที่เรารณรงค์อยากให้มีการแพร่ออกสื่ออย่างแพร่หลายมากขึ้น จะได้ขับเคลื่อนแก้ปัญหาไปด้วยกันอยากให้เป็นนโยบายระดับประเทศเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยบนถนนอย่างจริงจัง